7 คำใบ้ในอดีตที่บอกว่าอาณาจักรโบราณของจอยบอยคือเมืองแห่งขุมทองแชนโดร่า สวัสดีครับยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องมังก้าไดอารี่เพราะการ์ตูนให้อะไรมากกว่าที่เราคิด คลิปนี้จะเป็นซีรีส์วันพีช Talk ซีรีส์ที่เราจะมาคุยกันสบายๆในเรื่องราวของวันพีชมีสาระบ้างไม่มีสาระบ้างก็อย่าได้ถือสานะครับเอาละครับและเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเราก็มาเริ่มกันเลยดีกว่าข้อมูลของอาณาจักรโบราณเท่าที่ปรากฏมาณเนื้อเรื่องปัจจุบันก็มาจากคำบอกเล่าของชาย2คนคนแรกก็คือดร.โคเวอร์และคนต่อมาก็คือดร.เวก้าพังในมังงะวันพีชตอนที่395ดร.โคเวอร์เล่าว่าจากการตีความเนื้อหาในโพนิกีฟทำให้เราฉุกใจคิดถึงอาณาจักรหนึ่งที่ไม่หลงเหลืออยู่ในโลกนี้แล้วอาณาจักรแห่งนี้เคยยิ่งใหญ่และรุ่งเรืองมากๆในอดีตอาณาจักรนี้ได้พ่ายแพ้ให้กับพันธมิตรที่เป็นศัตรูเมื่อ800ปีก่อนและศัตรูที่ว่าก็กลายมาเป็นรัฐบาลโลกในเวลาต่อมาในมังงะวันพีชตอนที่ 1114 ถึง 1115 ดร.เวก้าพังเล่าว่าตัวเอกของเรื่องเล่านี้คือชายคนหนึ่งที่ถือกำเนิดขึ้นมาในอาณาจักรที่มีอารยธรรมล้ำสมัยเมื่อ900ปีก่อนนามของเขาก็คือจอยบอยชายคนแรกในทะเลแห่งนี้ที่ถูกเรียกว่าโจรสลัดศัตรูของจอยบอยคือรัฐบาลโลกในปัจจุบันที่ในเวลานั้นคือกองทัพพันธมิตรที่ก่อตั้งขึ้นด้วยความร่วมมือชั่วคราวของ 20 อาณาจักรการต่อสู้ในช่วงเวลานั้นเป็นการต่อสู้ระหว่างแนวคิด2ขั้วที่ไม่อาจบอกได้ว่าฝ่ายไหนผิดหรือถูกและจากเรื่องเล่าของคนทั้งสองเราจะพบว่าถึงแม้ว่าคำพูดจะแตกต่างกันแต่ใจความเนื้อหาหลักยังคงเป็นแบบเดิมโดยเรื่องเล่าของดร.เวก้าพังมาเพิ่มเติมในส่วนรายละเอียดที่มากยิ่งขึ้นสรุปเบื้องต้นก็คืออาณาจักรโบราณมีตัวตนในสมัยเมื่อ900ปีก่อนจอยบอยคือคนในช่วงเวลานั้นและต่อมาอาณาจักรแห่งนี้ก็ล่มสลายในช่วง800ปีก่อนโดยจากฝีมือศัตรูที่มีแนวคิดตรงกันข้ามตัวตนของอาณาจักรโบราณคือสิ่งที่แฟนๆวันพีชทั่วโลกต่างก็พูดคุยถกเถียงกันมาตั้งนานแล้วแล้วหนึ่งในข้อสงสัยที่เรียกได้ว่ามาแรงมากๆที่หลายคนคาดการเอาไว้ก็คืออาณาจักรโบราณที่ว่านี้จะต้องเป็นอาณาจักรแชนโดล่าแน่ๆแต่เรื่องนี้นะครับก็ไม่มีใครกล้าที่จะฟันธงหรือเชื่อว่ามันจะใช่จริงๆเพราะว่าถ้ามันใช่มันก็ดูเดาง่ายเกินไประดับอาจารย์โอดะจะต้องเขียนอะไรที่มันล้ำๆซับซ้อนซ้ำซ้อนหักมุมหักมุมสิคนอ่านส่วนมากต่างก็คิดกันแบบนั้นก็เลยทำให้เกิดความรู้สึกเชื่อครึ่งไม่เชื่อครึ่งแต่ในความเป็นจริงแล้ววันพีชคือมังงะที่ไม่ได้ซับซ้อนอะไรขนาดนั้นที่จริงก็ออกจะเดาง่ายด้วยซ้ำสาเหตุก็เพราะวันพีชคือมังงะโชเน็นที่เน้นขายกลุ่มผู้อ่านที่เป็นเด็กหลายๆทฤษฎีที่คนอ่านเคยคาดเดากันเอาไว้พอเนื้อเรื่องเฉลยออกมาแล้วเป็นไปตามแบบที่คาดคิดไว้ก็มีมากมายตัวอย่างเช่นทฤษฎีจอยบอยคือโจรสลัดหรือทฤษฎีว่าจอยบอยและเทพอาทิตย์นิกะคือคนคนเดียวกันดังนั้นนะครับก็ไม่ใช่เรื่องแปลกอะไรถ้าสุดท้ายแล้วเนื้อเรื่องจะเฉลยออกมาว่าอาณาจักรโบราณก็คืออาณาจักรแชนโดล่านี้แหละเอาละครับจากนี้ไปแล้วก็มาดูคำใบ้ที่อาจารย์โอดาผู้เขียนใส่มาในอดีตกันว่าคำใบ้เหล่านั้นมีอะไรกันบ้างคำใบ้แรกก็คือแชนโดล่าคืออาณาจักรที่มีตัวตนอยู่ในสมัยเมื่อ 1,100 ปีก่อนและล่มสลายไปในช่วงร้อยปีแห่งความว่างเปล่า ซึ่งก็คือช่วงเวลา 800-900 ปีก่อน เรียกได้ว่าถ้าเรานับอายุความเก่าแก่ อาณาจักรแชนโดล่าคือหนึ่งในอาณาจักรที่มีอายุเก่าแก่มากที่สุดในเรื่องวันพีชเท่าที่ปรากฏมาในเนื้อเรื่องเป็นรองเพียงแค่อาณาจักรอาราบัสตาที่มีอายุกว่า 4,000 ปี คำใบ้ที่ 2 แชนโดล่าคืออาณาจักรที่ไม่มีข้อมูลปรากฏอยู่ในหน้าประวัติศาสตร์ณปัจจุบันเลยสักที่เดียว ไม่ว่าจะเป็นประวัติศาสตร์ของที่ไหนๆในโลก ซึ่งตรงนี้ก็นับว่าเป็นเรื่องที่น่าแปลก ที่อาณาจักรที่ยิ่งใหญ่และเจริญรุ่งเรืองขณะที่มีเมืองสร้างจากทองคำจะไม่มีเรื่องราวถูกบันทึกหลงเหลือไว้เลยในประวัติศาสตร์แม้แต่ฉบับเดียวคำใบ้ที่ 3 อาณาจักรแชนโดล่ามีหินโพเนกีฟเก็บเอาไว้จำนวนหนึ่ง และที่สำคัญก็คือมีหินโพเนกีฟถูกติดไว้กับของสำคัญที่เป็นสัญลักษณ์ของเมือง ซึ่งสิ่งนั้นก็คือระฆังทองใบใหญ่ ซึ่งในเนื้อเรื่องนะครับ ใครๆต่างก็รู้กันว่าหินโพเนกีฟและจอยบอยเกี่ยวข้องกันอย่างมีนัยสำคัญ เพราะหินโพเนกีฟคือเบาะแสเดียวที่จะนำพาไปสู่สมบัติลับและอาวุธโบราณของจอยบอย การที่แชนโดล่ามีหินโพเนกีฟติดคู่ไว้กับสัญลักษณ์ของเมือง แล้วก็เฝ้าปกป้องรักษามันอย่างดี คือหลักฐานที่ชี้ชัดเลยว่าแชนโดล่ากับจอยบอยมีความเกี่ยวพันกันคำใบ้ที่ 4 พื้นที่ภายในอาณาจักรแชนโดล่าเต็มไปด้วยร่องรอยการต่อสู้ แสดงว่าก่อนที่อาณาจักรจะล่มสลายเกิดการต่อสู้ครั้งใหญ่ขึ้น และแชนโดล่าก็เป็นฝ่ายที่พ่ายแพ้ให้กับผู้รุกราน ข้อมูลตรงนี้ก็มาจากการเดินสำรวจซากปรักเมืองแชนโดล่าของโรบินในภาคเกาะแห่งท้องฟ้า คำใบ้ที่ 5 เมืองที่สร้างขึ้นจากทองคำของแชนโดล่าแสดงให้เห็นถึงอารยธรรมที่มากล้นของอาณาจักร ในอดีตแชนโดล่าจะต้องเป็นเมืองที่เจริญรุ่งเรือง แล้วก็เป็นที่รู้จักมากๆของผู้คนในสมัยนั้นแน่ๆ ยิ่งพอรวมกับสถานที่ตั้งของแชนโดล่าในอดีตที่อยู่ใกล้กับอาราบัสตาในอดีตแชนโดล่าอาจจะเป็นเมืองท่าขนาดใหญ่ที่ใครๆต้องมาพักก่อนที่จะเดินทางเพื่อไปต่อ คำใบ้ที่ 6 ชาวแชนเดีย ประชากรของแชนโดล่าสืบเชื้อสายและวัฒนธรรมมาจากมนุษย์มีปีกผู้อพยพมาจากดวงจันทร์ ซึ่งเผ่าพันธุ์มนุษย์มีปีกคือเผ่าพันธุ์ที่มีวิทยาการที่ล้ำหน้ามากๆ มาตั้งแต่ในสมัยอดีตแล้ว ถ้าดูจากภาพวาดที่เอเนรูไปพบบนดวงจันทร์ เราจะพบว่าพวกเขามีวิทยาการที่ล้ำหน้าเหนือกว่าโลกมนุษย์ณปัจจุบันเป็นอย่างมาก เพราะถึงขั้นสร้างหุ่นยนต์มีชีวิตเอาไว้เป็นทาสรับใช้ได้ตั้งแต่ในสมัยก่อน ก่อนที่พวกเขาทั้งหมดจะอพยพมาอยู่ที่โลกมนุษย์ซะอีก ดังนั้นการที่ชาวแชนโดล่าสืบเชื้อสายมาจากพวกเขาก็ไม่แปลกเลย ถ้าพวกเขาจะมีวิทยาการที่ก้าวหน้าบางอย่างเอาไว้ใช้งานในอาณาจักรบ้าง ในสมัยยุคอดีตก่อนที่อาณาจักรจะล่มสลาย เหลือเพียงเศษซากของอารยธรรม และคำใบ้สุดท้ายคือคำใบ้ที่ทำให้ผมแน่ใจอย่างที่สุดเลยว่าแชนโดล่าคืออาณาจักรโบราณของจอยบอยและเป็นศัตรูกับรัฐบาลโลกในอดีตอย่างแน่นอนก็คือความตายของโนแลนและนิทานเรื่องโนแลนจอมโกหกที่จริงดูเผินๆเหมือนกับว่าโนแลนถูกประหารเพราะไปโกหกพระราชา ซึ่งถ้าเป็นแบบนั้นจริงๆก็คงไม่น่าจะมีอะไร แต่ถ้าเราลองเข้าไปดูดีๆในรายละเอียดเราจะพบกับความน่าสงสัยเต็มไปหมด เพราะก่อนหน้าที่โนแลนจะออกเดินทางในรอบที่ 2 พร้อมกับพวกพระราชา มันจะมีฉากเล็กๆในมังงะวันพีซตอนที่ 1992 ที่พระราชาบอกกับโนแลนว่าเราได้รับอนุญาตจากแมรี่จัวให้เข้าไปที่แกนไลน์แล้ว ดังนั้นอยากจะให้โนแลนเป็นผู้นำการเดินทางครั้งนี้ จากตรงนี้ก็แสดงให้เห็นเลยว่าการเดินทางครั้งนี้เผ่ามังกรฟ้ามีส่วนรับรู้ แล้วพอเดินทางกลับมาถึงอาณาจักรหลังจากนั้นครึ่งปีโนแลนก็ถูกสั่งประหาร แต่สิ่งที่น่าแปลกใจหลังจากนั้นก็คือ เรื่องเล่าเมืองขุมทองที่โนแลนเล่ากลับถูกบิดเบือน ก่อนที่จะโดนประหารโนแลนพูดย้ำไปก่อนตายว่า สิ่งที่เขาพบคือเมืองขุมทอง แต่ไฉนเลยเรื่องเล่าในนิทานโนแลนจอมโกหก ถึงบอกว่าโนแลนโกหกพระราชาว่าเจอขุมทองขนาดใหญ่ ซึ่งมันก็น่าแปลกมีเหตุจำเป็นอะไรที่พระราชาจะต้องบิดเบือนคำพูดของโนแลนจากเมืองขุมทองให้เหลือเพียงแค่ขุมทองธรรมดาธรรมดาคำตอบของเรื่องนี้ก็ง่ายมากๆ เพราะถ้าในนิทานเขียนว่าโนแลนเจอเมืองขุมทอง ผู้คนก็อาจจะพากันไปค้นหาข้อมูล แล้วก็อาจจะมีคนที่รู้ในที่สุดก็ได้ว่าเมืองขุมทองที่โนแลนพูดถึงก็คือแชนโดล่าพอเอาเหตุการณ์ทั้งหมดมารวมกันก็ชี้ชัดมากๆว่าความตายของโนแลนจะต้องเป็นคำสั่งของผู้มีอำนาจของเผ่ามังกรฟ้าแน่ๆผู้มีอำนาจของเผ่ามังกรฟ้า ตอนแรกพอได้รับรายงานก็คงไม่แน่ใจว่าที่โนแลนไปเจอใช่แชนโดล่าไหม ก็เลยอนุญาตให้ออกเรือไปอีกครั้งเพื่อตรวจสอบให้แน่ใจ และพอได้รับรายงานรอบ2จากการเดินทางพร้อมพระราชา ผู้มีอำนาจของเผ่ามังกรฟ้าคงแน่ใจอย่างที่สุดว่าเมืองขุมทองที่โนแลนเผลอพบเข้าคือแชนโดล่าจริงๆ ก็เลยมีคำสั่งให้กำจัดโนแลนทิ้ง แล้วก็บิดเบือนคำพูดของโนแลนให้กลายเป็นเรื่องโกหก ส่วนพระราชาที่ยอมทำตามอย่างยินดีก็เพราะว่าตัวเองอยากที่จะเอาใจเผ่ามังกรฟ้าอยู่แล้ว สรุปก็คือสาเหตุที่โนแลนต้องตายก็เพราะว่าบังเอิญไปเกี่ยวข้องกับอาณาจักรที่ในอดีตเป็นศัตรูของรัฐบาลโลก ซึ่งอาณาจักรนี้รัฐบาลโลกต้องการจะลบให้หายไปจากทุกหน้าของประวัติศาสตร์ และจากทั้ง7คำใบ้ที่ผมกล่าวมานี้ ก็ทำให้มีความเป็นไปได้ว่าอาณาจักรโบราณของจอยบอยจะต้องเป็นอาณาจักรแชนโดล่าแน่ๆ เนื้อหาในคลิปนี้นะครับก็อยากจะให้เพื่อนๆฟังเอาสนุกๆไม่ต้องคิดมากอะไร จะเป็นจริงตามนี้ไหมก็คงได้แต่มาเฝ้ารอดูไปด้วยกัน แล้วก็ขอบคุณทุกท่านมากที่อยู่ฟังจนจบ เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ